วันนี้แหละ น้องไก่บอนชอนของผม จะกลายเป็นเทพของจริง ท่านอนุบิส ผมขอยืมพลังของท่านได้ไหม นี่ไง ผลไม้ เต็มไปหมดเลย เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ซีรีส์ไก่ชาตินี้พี่ต้องเทพครับทุกคน ว่าแต่ ไก่เรามันอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ห้องนั่งเล่นหรือเปล่าครับ หรือว่าห้องนอน โอ้นั่นกำลังขยันขันแข็งทำงานกันอย่างเมามันเลยทีเดียว มีใครเห็นบอลชอนไหมทุกคน มีใครเห็นบอลชอนไหมลูก อนุบิส ไม่เห็นเหรอ บอลชอนอยู่ไหนวะ เอานั่นไง ใช่หรือเปล่า บอลชอนลูกรัก บอลชอน เอาไม่หันเลย ไม่ใช่ครับ ตัวนี้ไม่ใช่บอลชอนเพื่อนๆ บอลชอนผมหายไปไหนอะ ฮึ บอลชอน เอาละครับ ตอนนี้ ตอนนี้หาลูกรักไม่เจอครับ <laughs> แย่เลยนะเนี่ย ซีรีส์เรา เดี๋ยวเก็บเบอร์รี่ก่อนแล้วกัน จะได้ไปให้เด็กๆกินนะครับ เดี๋ยวไปไล่ใส่ในถาดอาหารให้น้องๆ เห็นบอลชอนไหมลูก ไม่มีใครเห็นบอลชอนเลย หรือว่าอยู่ตรงที่นอนฝั่งนู้นหรือเปล่า บอลชอนอาจจะนอนหลับอยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ไม่เห็นได้ฟักไข่อ่ะฮะ โอ้โห ไม่อยู่ ไม่อยู่เลย หรือว่าน้องแช่ออนเซ็นอยู่ ใช่ไหมบอลชอน ไม่มี ลูกรักเรา นั่งทำงานหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ แย่แล้ว อาจจะไปบ้านใหม่ก็ได้ ไปดูบ้านใหม่แป๊บนึง ได้เลิกยามงามดีเลยนะครับ เราจะได้พาชมบ้านใหม่ด้วยเพื่อนๆ อ่ามา อันนี้เป็นห้องนอนนะครับ บอลชอน <laughs> อันนี้เป็นลานชาบูนะครับ นั่งกินชาบูกันแบบบุฟเฟ่เลยทีเดียว เห็นบอลชอนไหมลูก ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ โอ้โหกำลังขวิดมันเลย <laughs> ขวิดไปดูดูวิวไป โอ้ยไม่รู้จะดูท่าไหนแหละนะคงจะเห็นบ้างเป็นแวบๆ หรือไปอยู่ห้องสวีทดีลักหรือเปล่า น่าจะไปอยู่ห้องสวีทดีลัก บาร์อาหารมีไหม ไม่มีนะ ที่บาร์อาหารก็ไม่มีใครกินอยู่ด้วยนะครับ น่าจะไม่หิว ยังไม่พักเที่ยง นั่นไงทำงานกันอยู่เลย ไม่เจอเลยครับ อ่าผมว่าน้องอาจจะไปอยู่ที่เมืองก็ได้เฮ้ยหรือว่าอยู่ด้านหน้าร้านฟักไข่หรือเปล่า เออร้านฟักไข่ไปดูสิ บอนชอน <laughs> บอนชอนลูกรัก บอนชอนลูกรักไปอยู่ไหนเนี่ย อันนี้จะเป็นลานฟักไข่นะครับเพื่อนๆเป็นไงสวยไหม อ่ามีทั้งหมดสามชั้นเลยนะครับ สามชั้นทอดน้ำปลา ไปเดี๋ยวเราไปเหมืองกัน มาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เหมืองอันอบอุ่นของเรา อันนี้เป็นบ่อออนเซ็นนะครับน้องอาจจะแช่บ่อออนเซ็นอยู่ที่นี่บ่อออนเซ็นเยอะที่สุดเลยนะครับในบ้านทั้งหมดสามหลัง
Wow.
มีทั้งหมดสามบ่ออันนี้เป็นลานกิจกรรม เฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ย นั่นไง ใช่ปะวะ เฮ้ยคุณทำอะไรที่นี่อะลูก ใช่ไหมอะ อ่ะบอนชอนโอ้ยหนูพ่อหาหนูจนทั่วเลยออกจากตรงนี้ก่อนไหมเดี๋ยวหัวขาด วันนี้พ่อจะพาหนูไปกินผลไม้สุดอร่อยแหละอยากไปหรือเปล่า ไม่อยากไปก็จะพาไป <laughs> มาพร้อมยังตามมาลูกเดี๋ยวไปเตรียมของกันก่อนไปเตรียมของที่บ้านแป๊บหนึ่ง วันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะพาน้องนะครับไปตามหาผลไม้ปีศาจครับก่อนอื่นเลยต้องเก็บของในล็อกเก็ตก่อนนะ เก็บไปด้วยเล่าไปด้วยนะครับเพื่อนๆพอดีว่าวันนี้นะครับผมมีแผนจะปั้นน้องให้เป็นโคตรเทพไก่นะครับเราจะไปไล่เก็บผลไม้กันแต่มันไม่ใช่ผลไม้ธรรมดาครับเพื่อนๆมันเป็นผลไม้ปีศาจที่จะทำให้น้องไก่มีพลังเหนือธรรมชาติ ไม่แน่น้องบอลชอนของเราอาจจะปล่อยปีกไก่ยางยืดได้ หรืออาจจะมีปีกไก่บาซูก้านะคนละเรื่องละ ไหนดูหน่อย คอคอมีแค่สองสีครับโอ้โหชีวิตอัตคัดทำสีเหลืองไปละกันนะตอนนี้ยังไม่ได้ทำสายพานนะครับยังทำสีแดงไม่ได้ มาเดี๋ยวเอาแม่มดน้อยสุดน่ารักมานะครับน้องเรดบู ห้ามดื่มเกินวันละสองขวด รอบนี้นะครับเราจะไปประจนภัยนานนิดนึงนะเพื่อนๆก็ต้องเช็คก่อนว่าน้องๆมีทุกอย่างพร้อมหรือยังครับ อ่ามีงานพร้อมหรือยัง <laughs> เอาเค้กไปทำนะเอาเบอร์รี่ไปทำครับดูซิว่ามีของกินไหม จะได้ออกไปจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงครับมีอะไรบ้าง โอเคมีข้าวสารกินกันนะครับกินข้าวสารดิบกัน <laughs> ยังไม่ทันได้สีข้าวเลยด้วยซ้ำนะครับ นะกินแบบดิบๆไปเลยเดี๋ยวค่อยให้เบอร์รี่น้องกินแล้วกันนะครับเบอร์รี่ต้มนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกกับข้าวด้วยนะครับต่อไปเราจะรุ่งเรืองมากแน่ๆครับเพื่อนๆเพราะว่าผมจะทำฟาร์มนะครับจะทำเกษตรกรรมนะครับอย่างจริงจังครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีกับข้าวให้น้องกินอร่อยมากหลายอย่างเลยไหนดูซิว่าเสร็จหรือยังลูกโอ้ใกล้แล้วครับเหลืออีกนิดเดียวมามามา ช่วยกันนะครับจะได้เร็วขึ้นนะ เก่งมากเลยลูกทำงานเร็วมากนะครับ น้องเรดบูไม่ธรรมดาครับเพื่อนๆเรดบูเดี๋ยวพ่อออกไปข้างนอกนะเฝ้าบ้านให้ด้วยนะครับช่วยดูแลน้องๆด้วย ไปเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะออกไปกับน้องไก่นะครับวันนี้เราจะใช้น้องไก่เป็นคนสู้หลักนะครับเพียงตัวเดียวเท่านั้นอันนี้จะเป็นแผนที่นะครับทุกคนที่ปักหมุดดาวสีขาวนะครับจะเป็นที่อยู่ของผลไม้ปีศาจนะครับทุกจุดเลยนะครับเพื่อนๆสามารถแคปแล้วไปหากันได้นะครับแคปหน้าจอได้เลยไปเดี๋ยวเราไปลุยกัน เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองกลางทะเลทรายอันสวยงามแห่งนี้ในนี้นะครับจะมีของที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยนะครับถ้าเล่น Palworld อยู่นะครับ จะต้องถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอนนั่นคือ ปืนใหญ่ทุย <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวพาไปดูครับ ในนี้นะครับจะมีพ่อค้าทั้งหมด สามท่านด้วยกันนะท่านแรกจะใส่เสื้อสีฟ้านะครับขายแน่นอน monster นะครับขายน้องพอลนะครับน้องพอลสุดโหดคนที่สองนะครับเสื้อสีเขียวนะครับ นี่ไง ขายเสื้อกันหนาวและเสื้อกันร้อนมาซื้อกันนะครับดีมากส่วนคนสุดท้ายนะครับใส่เสื้อสีแดงขายพืชผักผลไม้โอเค จบการทัวร์เพียงเท่านี้ <laughs> ทัวร์ชะโงก ไปเดี๋ยวเราไปลุยหาผลไม้ปีศาจกันดีกว่าไปกวางลูกรัก let's go เดาซิครับว่าน้องกวางเนี่ยเป็นลูกของใครครับเพื่อนๆให้เวลาสองวิหนึ่ง สองเฉลยลูกของไก่ครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับเพื่อนๆลูกของไก่จริงๆครับเฮ้ยหมา เอาละครับได้เวลาที่เพื่อนๆรอคอยครับ น้องบอลชอนสู้ฟัดหมาเลเวลสามสิบ <laughs> เมื่อไก่กัดหมาจะเป็นยังไง ไปมีแต่หมากัดไก่พร้อม อู้ โอ้โหครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดครับท่านผู้ชมเดี๋ยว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 หมาตายเก็บก่อนเก็บบอลชอนก่อน <laughs> โอ้โหทำไมลูกเทพขึ้นเยอะเอ้ยเอ้ย ไม่ได้โอ้โหสามดอกก็จะโดน <laughs> ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์มาไหม มาไหมหกสิบเอาหลุดโอ้ยตายหมาโดนไฟคอก <laughs> โอ้ชิบหายแม่งแรงเกินลูกลูกเบาๆหน่อย เอาแล้วตัวที่สองต้องได้ครับตัวนี้ตัวนี้ต้องได้ปาบโอ้โหโคตรแรงโอ้ยน้องบอลชอนเก่งขึ้นเยอะเก่งแบบก้าวกระโดดเลยครับทุกคนดูซิว่าวันนี้นะครับถ้าพาน้องบอลชอนไปกินผลไม้ปีศาจน้องจะเก่งขึ้นขนาดไหนไม่มาไม่มาก็ซ้ำไปซ้ำไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก็บไก่ก่อน <laughs> ไก่ดูไก่ดูเอาละครับไฟคอกไม่ตายโอเค อืมหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมเจ็ด มาเถอะโอ้ไม่มาไม่มาก็ยิงอีกรอบไม่มาก็มาครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่มาอีกมาเถอะอยากได้ <laughs> มาเถอะ แปดเปอร์เซ็นต์ มา สามสิบอือหือยังไม่ได้อีกอือหือ <laughs> มาเลยไอเราก็พกแต่บอลสีเหลืองมาซะด้วยนะลำบากเลย เอ้า มาแล้วเยี่ยม ไปไปลุยต่อ <laughs> น้องบอลชอนมามาก่อนหน่อยลูกมาเก่งเกินมาละ เหมือนเขี้ยวขอฟัดนิดนึงนะครับ ภูมิใจมากลูกหนูเป็นไก่ที่โคตรเก่งเอ๊ะเห็นตรงนั้นหรือเปล่า หนูเห็นตรงนั้นไหมลูกอ่าเห็นใช่ไหม มาลองดู มาดูซิว่าจะแรงขนาดไหนสู้เขาได้หรือเปล่าไป เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวลูก ดอกเดียวเลยเหรอ ดอกเดียวคอพับ ดอกเดียวคอพับเลย เอาแล้วครับเพื่อนๆเห็นผลงานแล้วก็ต้องรีบไปเลยครับต้องรีบหาผลไม้ให้น้องกินด่วนๆถ้าน้องได้ผลไม้โหดๆนะครับน้องก็จะสามารถปล่อย skill ใหม่ๆได้ครับ ขอให้ได้ผลไม้ในตำนานนะครับรอบนี้นะเอ้าเจอแล้ว อยู่ขวามือครับเพื่อนๆเอาแล้วครับมาลุ้นกันว่าเราจะมีผลไม้อะไรบ้างนะครับบนต้นนี้เฮ้ยมีผลไม้ไฟว่ะ เอ้าได้ผลไม้ไฟเพิ่มว่ะ Flame Storm เอา skill นี้มีแล้วครับแล้วก็ อ่าผลไม้น้ำแข็งแล้วก็ผลไม้ไฟอีกอันนึงโอ้ได้ซ้ำกันครับไม่เป็นไร อุ๊ยตรงนั้นมีสามตัวเลยครับเพื่อนๆว่าน้องไก่ของเราจะจัดการได้ไหมครับมา ลองดูกันครับให้กำลังใจน้องไก่กันไปมนชอนลุย เอาละครับพายุมาพายุมา <laughs> เก็บก่อน <laughs> เดี๋ยวตายตอนเริ่มดูซิว่าน้องจะไหวไหมบอลชอนสู้เขาไปแล้วพายุไฟ วู้แรงแรงแรงอุ้ยเดี๋ยวนะสามห้าด้วยเหรอแต่ละตัวสามสิบกว่าทั้งนั้นเลยครับอุ้ยเผายับเลยเผายับเผายับเอาแล้วแตกหนึ่ง <laughs> แตกหนึ่งครับสามลุมหนึ่งโหดป่ะโหดป่ะป่ะเฮ้ยน้องหลบน้องหลบน้องหลบเองครับน้องหลบเองไปแล้วครับมีการจุกอุ้ยมีพัฒนาการการจุกว่ะเรียบร้อยสองครับเอาแล้วเอาแล้วสาม จบ โอ้โหโหด <laughs> สามตัวก็เอาเขาไม่อยู่ครับ โอ้โหสุดยอดจริง โอ้ใครว่าสุดยอดนะครับฝากเมนด้วยนะครับใครเป็น เอฟ ซี น้องบอลชอน <laughs> น้องบอลชอนมี เอฟ ซี หรือยังนะโอ้เอาเอาตัวนั้นด้วยเหรอลูกไม่เอาไม่เอาเก็บก่อน <laughs> น้องเลือดเดือด ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับเดี๋ยวไปเก็บผลไม้ให้น้องบอลชอน เมื่อกี้นะครับเราได้ผลไม้ไฟมาสองนะครับผลไม้น้ำแข็งหนึ่งก็จะมีผลไม้น้ำแข็งนะครับที่เพิ่มพลังให้น้องได้เพียงอันเดียวเอ๊ะตรงนั้น
Wow.
เรายังไม่จัดดีกว่าเอาละครับต้นที่สองมาแล้วครับเพื่อนมาลุ้นกันว่าจะได้ผลไม้อะไรครับอุ๊ยมีผลไม้ไฟแล้วเหรออันเดิมปะวะเดี๋ยวดูซิชื่ออะไร ฮึบ Flame Storm อีกแล้วสามอันแล้ว <laughs> อันนี้อะไร Dragon Fruit เฮ้ยพลังหายใจมังกรว่ะน้องได้พลังมังกร เอาแล้วครับได้พลังมังกรมาเพิ่มครับเพื่อนๆสนุกแล้วไปต่อเลย เฮ้ยเจอแล้ว ว้าว เอาแล้วครับมาลุ้นกันอีกรอบนึงนะครับ <laughs> มาลุ้นกันหลายๆรอบเลยครับเอ้ยน้ำแข็งสองเลยเหรออุ้ยมี มีอันนั้นน่ะอะไรอะ มืดเหรอ เอาธาตุมืดว่ะ Nightmare Ball ว่ะอุ้ย ลูกบอลฝันร้ายว่ะ ได้ skill ใหม่ครับได้ skill ใหม่ เอาละครับทุกคนได้เวลาลำบากอย่างสาหัสกันแล้วครับเพื่อนๆ เพื่อน้องบอลชอนของเรานะครับเราต้องบินข้ามเขาไปครับเขาลูกใหญ่ที่สุดในโลก Palworld ครับเพื่อนๆดูซิว่านะครับระหว่างทางที่เราจะขึ้นไปบนภูเขาแล้วข้ามไปจะเจอสิ่งอันตรายขนาดไหนครับรออยู่
Wow.
เฮ้ยทุกคนขวามือว่ะ บิ๊กฟุตป่ะวะใช่ป่ะอุ้ยเลเวลต้องสามสิบหกครับมาจัดเลยแล้วกัน น้องบอลชอนของเราตอนนี้นะครับน่าจะเลเวลประมาณสามสิบสามครับเพื่อนๆเขาเลเวลสามสิบหก น่าจะพอไหวอยู่ เอาละครับ <laughs> ได้เวลามันแล้วครับ ฉากก็อลังการซะด้วยมา น้องบอลชอนพร้อมลุยนะลูกเดี๋ยวป้าเติมกระสุนแป๊บจะได้ช่วยสนับหนุนเผื่อน้องไม่ไหวครับโอ้เลเวลต่างกันมา ลุย บอลชอนพลังพายุไฟ เอาเดี๋ยวไก่แช่แข็งไก่ฟีดไก่ฟีดเออมาเมื่อไฟปะทะกับน้ำแข็งเฮ้ยมีคนแจมว่ะมีคนแจมบอลชอนสองตัวไหวไหมลูกเอากิ้ง <laughs> ไก่กิ้ง <laughs> มามา อุ้ยแตก แตกแล้วเหรอลูก <laughs> เร็วมากฆ่าก่อนที่ตัวนี้จะมาเห็นครับก็เลยไม่ทำอะไรเอาเดี๋ยวนะเขาไปดูศพแล้วเหรอเฮ้ย อ้าวเขากินศพเพื่อน อร่อยเลย ไม่สงสัยเลยเหรอ ไม่สงสัยเลยเหรอว่าไก่ที่ยืนข้างนายเป็นคนฆ่าเพื่อนน่ะ <laughs> ไม่สงสัยเลยใช่ไหม ไม่ทันรู้ตัวด้วยรูปลักษณ์อันน่ารักขนาดนี้ทำให้เขาเสียท่าและโดนไก่จัดการมาฆ่ามันบอนชอนลูกพ่อพายุไฟ วูเอาเดี๋ยวนะพายุไม่ไป ไหวไหมลูกเอาโอ้ตาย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 เอาแล้วไก่ไก่แช่แข็งไก่แช่แข็งเฮ้ยเลือดน้องเดี๋ยวนะเลือดน้องเหลือน้อยแล้วครับ แสดงว่าเมื่อกี้น้องบาดเจ็บหนักด้วยนะ เอาแล้วไงไหวไหมลูกสองตัวรัวๆไม่น่าไหวเดี๋ยวถอยก่อนดีกว่าไปเดี๋ยวคราวหน้าก็มาจัดใหม่ลูกหนูหนูเก่งอยู่แล้วรอบหน้าค่อยแก้มือไปเร็วพี่กวางอย่าแค้นพี่กวางอย่าแค้นไปเราไม่ใช่คู่มือเขาหนีกันดีกว่า ลาก่อนทุกคน ไปแล้วได้เวลาเดินทางออกตามหาผลไม้ปีศาจวู้ บินนานไปแรงชักหมด <laughs> จากคึกเมื่อกี้ เริ่มหมดเรี่ยวหมดแรง โหตอนนี้นะครับเป้าหมายเราอยู่อีกไกลเลยครับขวามือ ก็ค่อยบินขึ้นไปเฮ้ยด้านบน ด้านบนมีหีบเหรอ แสดงว่ามีคนมาปีนเขาแล้ว <laughs> เสียชีวิตและทิ้งทรัพย์สินไว้บนนี้นะครับ เลยครึ่งทางแล้วครับเพื่อนๆใกล้เห็นความจริงแล้วครับ เอ๊ะมีตัวอะไรเล็กๆอยู่ซ้ายมือครับ เอ๊ะผมเห็นตัวอะไรไม่รู้น่ารักมากเลย เว้ยน่าจะเป็นมิวธาตุน้ำแข็งนะเพื่อนๆมา ของดีเลยครับอย่างนี้ต้องจัดครับถ้าเราเลี้ยงน้องมิวไว้นะครับเขาสามารถเสกเงินให้เราได้ครับเพื่อนๆเสกทีละนิดนะไม่ได้เสกทีละเยอะๆ เริ่มเลย พร้อมจับมิวกันเออเรียบร้อย มาบนชอนลุยเอ้ย <laughs> เผามัน <laughs> โอ้โหยับยับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายเก็บโอเคครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เบาๆลูกเบาๆเบาๆเฮ้ยเออ สิบห้ามาเถอะมาเถอะ ไม่มาไม่มาไม่มาก็ต่อต่อยับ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  ค่อยๆนะค่อยๆนะบอลชอน <laughs> บอลชอนอย่าฆ่าเขานะครับเอาแตกเลยโอ้บอลชอน เราได้มาตัวหนึ่งโอ้ไม่นะ มิวที่รัก มิวจ๋า ไหลไปนู่น เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังข้ามเขาแล้วครับเพื่อนๆ ดูสิว่าด้านหลังเขาจะเป็นยังไงครับ โหอะไรวะน่ะ เหมือนจะเป็น อะไรอะหินเหรอครับ กำแพงแน่ๆเลยนะจากแววแล้ว น่าจะใช่หุยไข่ หุย ฟองใหญ่ด้วยอะ ใช่ป่ะ อุ้ยเบลเลอร์เลยครับ ฮิวส์เอ็กครับเพื่อนๆโอ้โหไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ขนาดนี้ต้องเป็น ต้องเป็นตระกูลมังกรแน่ๆครับมังกรน้ำแข็งแน่ๆเลยอะ เฮ้ยใช่ป่าวะเก็บก่อน เฮ้ยโชคดีอะ เฮ้ยเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเราไปฟักไข่กันครับเพื่อนๆโอ้ยเยี่ยมเลยอะได้ไข่ใหญ่ด้วย เดี๋ยวลงไปเปิดวาร์ปก่อนด้านล่างมีวาร์ปคราวหน้าเราจะได้มาเก็บไข่แถวนี้ด้วยครับ มีใครอยากดูคลิปเก็บไข่น้ำแข็งไหมครับเพื่อนๆ ถ้าอยากดูฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะจะได้ไม่พลาดครับ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลย เอาละครับ น่าจะใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้หลังจากที่เดินทางมานานครับ เฮ้ย ใช่เปล่าวะขวาบนว่ะ เฮ้ยใช่ใช่ใช่เจอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะมีเจ้าถิ่นเหรอเอาแล้วได้เวลานะครับได้เวลาเทพไก่แสดงฝีมือครับเพื่อนๆเฮ้ยเดี๋ยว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  <laughs> หลบก่อนหลบก่อนมาเทพไก่บอลชอนออกฤทธิ์ ลุย ยิงว้าว <laughs> ว้าวมาครับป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 ับเฮ้ยแรงว่ะแรงว่ะลูกแรงแรงแรงระวังนะครับระวังมันตีนะลูกเออมาจัดมันพายุไฟ อือครึ่งหลอดโอ้โห เฮ้ยไม่โคตรโหดจริงโหดจริง เทพเทพไก่มายังไม่ทันได้เก็บผลไม้เลยไม่รู้บนต้นมีอะไรบ้างเออมาขอเอาเขาไปอยู่ด้วยนะครับโอ้โหน้องไก่เรานะครับเทพไก่เราอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเทพไก่บอลชอนเราเลือดยังไม่ถึงครึ่งหลอดครับเลเวลสามสิบเจ็ดก็เอาเขาไม่อยู่ครับเพื่อนๆมา มาอยู่ด้วยกันไหม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มา มาเถอะมาเถอะอย่าแค้นกันเลยมาอยู่ด้วยกันแบบดีๆเถอะนะ อ่าสามสิบสามไม่มาอีกเหรอ <laughs> ไม่มาอีกเหรอจะไม่ไหวแล้วนะบอลจะหมดแล้วนะมีอยู่ยี่สิบลูก <laughs> เอาเถอะหน้า มาเถอะหน้าลูกเอ้ยมาเถอะหน้าอย่าดื้อเลยนะนะอย่าดื้อเลย อืมเดี๋ยวอะไรแวบๆเอ้าชิบหายละมีคนแจมไอตัวนี้โหดเออไม่เอาละไปดีกว่า <laughs> เก็บเก็บผลไม้เฮ้ยพลังมังกรไฟเอ้าเป๋าเต็ม ไม่อยู่แล้วครับเมื่อกี้ผมเคลียร์กระเป๋าแล้วนะครับได้มาแล้วกวางหยุดก่อนลูกอย่าสู้เขาไปเร็วไปเร็วหนีเร็ว เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับน้องบอลชอนของผมนะครับได้กินผลไม้ปีศาจในตำนานเข้าไปแล้วครับทุกคน ดูซิว่าน้องจะเก่งขนาดไหนครับเพื่อนๆมาพร้อมหรือยัง พร้อมดูฝีมือของน้องบอลชอนหรือยังครับทุกคนคู่ปรับของเราวันนี้นะครับจะเป็นน้อง monster ตัวนี้นะครับเลเวลสามสิบเก้า และน้องบอลชอนของเราจะเป็นคู่ปรับของเขา มาลุย บอลชอน ใส่ skill ใหม่เลยลูก ใส่ skill ใหม่อุ้ยไหวไหม อุ้ยได้อยู่ได้อยู่น้องหลบได้ครับเมื่อกี้น้องหลบได้ no damage ครับเพื่อนๆเอ้ย หรือว่าน้องยังไม่คุ้น น้องยังไม่คุ้นกับ skill ใหม่หรือเปล่าหนูหนูใช้เป็นไหมลูก เอาไงดีหนูเบ่งเหมือนเบ่งขี้ลูกเบ่งขี้เอาแบบรุนแรงไอ้หนู เร็วเอาละครับตัวนี้เหมือนน้องน้องยังไม่ชินกับ skill ใหม่ครับเพื่อนๆน้องไม่ยอมใช้ skill ใหม่เลยครับ แย่แล้วเอาไงดีวะ หนู ลองดูลูกเดี๋ยวเราจะไม่ไหวกัน เดี๋ยวพ่อจะไม่ไหวนะลูก <laughs> พ่อตายแล้วลูกพ่อจะตายแล้วเกาะพ่อแตกแล้วลูก เฮ้ยช่วยเถอะใช้ skill ใหม่ทีขอร้องหนู สู้เขา เอาเลยลองดูมาแล้ว วู วู ลูกบอลไฟ พลังน้ำอุ้ย เอ้าโดนขัดจังหวะโดนขัดจังหวะ แรงมากครับเพื่อนๆเมื่อกี้ลูกบอลไฟของน้องแรงมากครับ เอามาเลยบอลชอนลูกพ่อ เอามาเลย ลูกบอลไฟจัดมัน เอาละครับพื้นเริ่มเป็นไฟแล้วครับ ทุกคน มาแล้ว เฮ้ย โอ้โห แตกหมดเมื่อกี้จับไม่ได้ก็ตายคาพื้นไปเลย โอ้โห โอ้คาเกี้ยง คาเกี้ยงเลยบอลชอนโหดมากลูก ได้เวลาแล้ว ที่พ่อจะเพิ่มพลังให้หนูอีกขั้นหนึ่ง ผมได้เดินทางมาอีกฝั่งหนึ่งของโลก Palworld ครับเพื่อนๆ ซึ่งที่นี่จะมีผลไม้ปีศาจที่มีพลังแรงมากครับ ที่อยู่ใต้รูปปั้นท่านอนูบิส วันนี้แหละ น้องไก่บอลชอนของผม จะกลายเป็นเทพของจริง ท่านอนูบิส ผมขอยืมพลังของท่านได้ไหม นี่ไง ผลไม้ เต็มไปหมดเลย เพื่อนๆ ผมได้ของสุดเจ๋งมาว่ะ อยากโชว์มากเลยครับตอนนี้ แต่ต้องอดใจไว้ก่อนครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวเราไปป้อนไก่ก่อน สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ โอ้โห นี่เหรอ พลังของเทพเจ้า พลังเทพเจ้าไก่